ภูเก็ตกันแล้วนะคะ
อืม
นายกเหล่ากาชาดภูเก็ตนะคะ ก็ได้มีการลงพื้นที่ไปเยี่ยมอ๊ามสะปำนะคะไหว้พระขอพรในช่วงประเพณีถือศีลกินผักของจังหวัดภูเก็ตค่ะ นางบุษดีสุวรรณรัตน์ค่ะนายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทยพร้อมด้วยคณะกรรมการและก็สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตนายพิชัยยุทธซิ่งสหายวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ตและก็หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดภูเก็ตรวมไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะได้มีการออกเยี่ยมศาลเจ้ากวนเต้กุนสปัมหรือว่าอ๊ามสปัมค่ะเนื่องในประเพณีถือศีลกินผักประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนามีกำนันเจษดาแนบเนียนนะคะประธานศาลเจ้าแล้วก็คณะกรรมการให้การต้อนรับโดยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตแล้วก็คณะได้มีการไหว้พระขอพรสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลจากนั้นได้ตักอาหารเจค่ะแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ว่านำปิ่นโตมาใส่อาหารเอากลับไปกินแค่บ้านค่ะแล้วก็ได้รวมกันรับประทานอาหารเจกับคณะกรรมการศาลเจ้ากันค่ะ
อืม ครับขณะที่บรรยากาศโรงทานในอาร์มนะครับประชาชนนำภาชนะมารบรอรับอาหารเจกันวันสุดท้ายนะครับกันอย่างคึกคักเหมือนทุกวันทุกปีและทางอาร์มก็มีการปรุงอาหารเจเจกับพี่น้องแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งและจนกว่าจะหมดเช่นเดียวกับทุกปีนะครับแล้วก็จุดนี้ก็ให้รับประทานกับประชาชนทยอยนำภาชนะนะครับมารับอาหารซึ่งแล้วแต่ว่าเนี่ยมีเมนูหลายอย่างนะผัดกะหล่ำปลีต้มฟักแกงปลาข้าวถ้วยมีการแจกจ่ายฟรีกันทุกวันด้วยทางทริปอาร์ถึงยี่สิบสามตุลาคมที่ผ่านมานะครับหน้าอานเจในแต่ละมือใช้เงินในการประมาณสักสองสามหมื่นและในการซื้อวัตถุดิบ
ค่ะ อืม ต่อมือนะ อืม
แต่ว่านั่นแหละประชาชนมากันทานวันละสองพันสองร้อยคน
ค่ะ
ผ่านนาเจกันไปนะครับน้องยิ่งออม
อ่าย่างหญิงใหญ่ในทุกพื้นที่กันเลยค่ะ